เป็นเกมที่ต้องบอกว่าใช้คำว่าห่วยได้เปลืองมากที่สุดเกมหนึ่งเลยครับ เท่าที่ดูมาในซีซั่นนี้ครับ ต้องยอมครับเกมนี้ต้องยอมจริงๆครับ ให้เครดิตกับอตาลันตาทีมเยือนด้วยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ต้องตำหนิก็คือเกมของพวกเราเองนี่เองครับ โอ้โห เมื่อคืนเป็นเกมที่ ผมเชื่อว่าไม่ต้องบรรยายหรือว่าไม่ต้องสาธยายอะไรเยอะครับ ทุกๆคนก็น่าจะน่าจะเห็นเต็มสองลูกตาไปแล้วครับว่าว่าเมื่อคืนนี่คือฟอร์มการเล่นที่ใช้คำว่าย่ำแย่ในน้อยไปครับ ต้องใช้คำว่าห่วยถูกต้องแล้วครับ โอเคแหละมันเป็นมันเป็นคำที่อาจจะดูรุนแรงหน่อยนะ แต่ว่ามันอาจจะต้องใช้คำนั้นจริงๆครับ เพราะว่าเมื่อคืนมันใช้คำว่า มันใช้คำว่าห่วยได้เปลืองมากครับ เพราะว่ามันสามารถใช้คำว่าห่วยได้ในทุกๆพื้นที่ของสนามเลยครับ กับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลครับ ก่อนจะไปว่ากันอ่ะยังไงก็ต้องไม่ลืมครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับ New Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น Hybrid Empower Your Journey นะครับ ลุยไปอีกขั้นกับขุมพลัง Hybrid พร้อมทุกเส้นทางกับ Multi Dynamic Crossover นะครับ ที่ยกระดับความคุ้มค่าและท้าทายครับ ด้วยราคาเริ่มต้นเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมให้ขับฟรีไปอีก เก้าสิบ วันเลยนะครับ หรือว่าจะเลือกผ่อนนานสูงสุดเนี่ย เก้าสิบเก้า เดือน เดือนละ แปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก บาทก็ได้นะครับ โปรโมชั่นพิเศษแบบนี้นะครับ มีจนถึง สามสิบ เมษายนนี้เท่านั้นครับ รายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปดูได้เลยครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ หรือว่าจะสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณอีกครั้งกับ Suzuki นะครับอ่ะมาถึงเกมที่ผ่านมานะครับ หลายคนก็น่าจะผิดหวังครับ แล้วก็เอ่อเป็นอีกหนึ่งเกมที่ใช้คำว่าหงุดหงิดก็ได้ครับ คือต่างจากความหงุดหงิดเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วนะ คือความหงุดหงิดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะมันคือความหงุดหงิดที่เฮ้ยทีมมันเล่นดี ทีมมันควรจะได้อะไรมากกว่าหนึ่งแต้ม แต่สุดท้ายมันไม่ได้ มันกลายเป็นความหงุดหงิดกับเกมที่มันค่อนข้างเหนือกว่า แต่กับเกมนี้ใช้คำว่าหงุดหงิดได้ครับ แต่มันคนละบริบทกันละ มันคนละสถานการณ์กันละ เพราะว่านี่คือเกมที่สมควรจะหงุดหงิดจริงๆครับ เพราะว่าเล่นได้ห่วยแตกจริงๆ เล่นได้เล่นได้แบบย่ำแย่ในทุกๆมิติ ในทุกๆพื้นที่ ในทุกๆวิธีการ ในทุกๆไอเดียในการเล่นเลยก็ว่าได้ครับ เมื่อคืนที่ผ่านมา ถ้าไล่ๆดูเนี่ยเอ่อเอาเฉพาะผู้เล่น outfield เนี่ยผมว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันครับ เพราะคนที่โดดเด่นที่สุดเมื่อคืนนั่นคือโคดี้กักโปนะ คนที่ช่วงหลังแฟนบอลลิเวอร์พูลแทบจะร้องยี้ใส่แล้วนะครับ แต่ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมากลับกลายเป็นคนที่เล่นดีที่สุดในส่วนของผู้เล่น outfield สิบ คนบนสนามครับ นี่คือคนที่ พยายามมาก พยายามที่จะเล่นเกมรุก พยายามที่จะพาบอลบุกตะลุยขึ้นหน้า พยายามที่จะสร้างสรรค์อะไรดีๆให้กับทีมครับ ที่เหลือนอกจากนั้นใช้คำว่าต่ำกว่ามาตรฐาน แล้วก็ย่ำแย่แบบหน้าขายหน้าจริงๆครับ หลายๆคนน่าผิดหวังมากๆ ส่วนผู้รักษาประตูครับ คือวินเคเลเฮอร์เมื่อคืนจนปัญญาครับ การเสียสามประตูไม่ใช่ความผิดของเขาเลยครับ เพราะว่าในเกมเอาตรงๆมีโอกาสโดนมากกว่าสามนะครับ ดีที่ว่าเซฟของควินเคเลเฮอร์เนี่ยเซฟให้ทีมเนี่ยเซฟให้แฟนบอลเนี่ยขายขี้หน้ามากน้อยไปกว่าเดิมครับ นั่นคือการเซฟช่วยทีมครับ ถึงแม้ว่าจะสุดท้ายเนี่ยจะโดนไปอีกสามลูกก็ตาม แต่ว่าแต่ละลูกก็ต้องก็ต้องยอมครับว่ามันเป็นประตูที่ไม่สามารถที่จะต้านทานหรือว่าหยุดประตูเหล่านั้นของอตาลันตาได้เลยครับ ก่อนอื่นคงต้องขอชมอตาลันตาทีมเยือนก่อนนะครับ ต้องบอกว่ามาด้วยเกมที่มีระเบียบวินัยมากๆนะครับ สมแล้วที่เป็นอตาลันตาแล้วก็เจอร์เกนคล็อปก็เคยชมไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ ว่าอตาลันตาเป็นทีมที่เล่นด้วยจิตวิญญาณนะครับ เล่นด้วยความอดทน เล่นด้วยความมีระเบียบวินัยครับ ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ทำให้เห็นแล้วครับว่าพวกเขาเป็นแบบนั้นจริงๆ วางแผนมาแบบไหนมีสมาธิมาก ตั้งใจเล่นแล้วก็เล่นได้ตามแบบแผนที่ผู้จัดการทีมวางเอาไว้ครับ หมากของอตาลันตาเมื่อคืนที่ผ่านมานั่นคือ pressing สูงกดดันสูงตั้งแต่ในแดนของลิเวอร์พูลเองเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญไม่ใช่การ pressing แบบวิ่งสเปะสปะด้วยครับ เป็นการเข้าประกบแบบ man to man mark to mark กันไปเลย เรียกว่าแทบจะไม่มีพื้นที่ให้ลิเวอร์พูลได้ต่อบอลได้ทำเกมตามที่ตัวเองถนัดครับ สุดท้ายบีบให้ควีนเคเลเฮอร์ต้องพยายามเล่นบอลยาวในหลาย ๆ ครั้งในหลาย ๆ จังหวะ ซึ่งมันก็ไม่ใช่วิธีการที่ที่ลิเวอร์พูลจะทำได้ดีมากนักนะครับ อ่ะโอเค ถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลมันจะเป็นบอลที่ pressing สูง เน้น counter press เน้นบอล direct บ้างในบางครั้ง แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องยอมรับว่าการออกบอลของควีนเคเลเฮอร์เอง รวมไปถึงเวอร์จิลฟานไดเองเมื่อคืนที่ผ่านมาถึงขนาดเป็นคนที่ออกบอลยาวดีๆ วางทะแยงมุมต่างๆเนี่ยทำได้ดีครับ แต่ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาก็แทบจะไม่มีบอลแบบนั้นให้เห็นจากฟานไดเลย รวมไปถึงควีนเคเลเฮอร์ที่การออกบอลอาจจะไม่ได้แม่นเท่ากับอลิสันเบเกอร์นะครับทำให้วิธีการที่อตาลันตาวางหมากมาเนี่ยมันค่อนข้างจะได้ผลครับทำให้ลิเวอร์พูลเล่นบอลสั้นไม่ได้ต่อบอลเซตเกมบิวอัพขึ้นมาเองไม่ได้จากแดนหลังก็เลยทำให้รูปเกมมันเป็นไปอย่างที่เห็นนะครับ นั่นคืออตาลันตาควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ได้เลยนะครับ ถึงแม้ว่าเปอร์เซ็นต์การครองบอลในช่วงครึ่งเวลาแรกเนี่ยลิเวอร์พูลจะดูดีกว่าก็ตาม แต่ว่าจังหวะเข้าทำจะจะแจ้งแจ้งเนี่ยก็อย่างที่เห็นครับ แทบจะไม่มี ไล่ไปแต่ละ พื้นที่ในแต่ละบุคคลก็คงต้องบอกว่ามีแต่คำตินะครับ หาคำชมแทบไม่ได้จริงๆ โอเคอะมันเชียร์นะมันเชียร์กันต้องเชียร์กันต่อไปอยู่แล้วครับ รักก็รักที่ทีมครับ แต่ว่าในวันที่มันไม่ดี มันก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์กันได้นะครับ ซึ่งวันนี้ถ้าไล่ไปแต่ละตำแหน่งอย่างที่บอกครับ ใช้คำว่าห่วยได้เต็มพื้นที่เลยครับ ไล่มาตั้งแต่แบ็คขวาโจโกเมสกองหลังฟ้าประทานลูกรักของผมครับ นี่คือวันที่ย่ำแย่ที่สุดเกมหนึ่งของโจโกเมสเลยครับ เกมรับไม่ดี เกมรุกไม่ดีการออกบอลการจ่ายบอลทุกอย่างดูเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดผิดจังหวะ ผิด tempo ของทีมไปหมดเลยครับ เมื่อคืนที่ผ่านมา อย่างที่บอกอ่ะโอเค ต้องยอมรับว่าแท็กติกของอตาลันตาทำให้ลิเวอร์พูลมันเล่นยากขึ้นด้วยครับ แต่ว่าแม่ในเกมแบบนี้ครับ การตัดสินใจมันควรจะดีกว่านี้นะครับ โจโกเมสเนี่ยโอเค ต้องยอมรับว่าเขาเป็นนักเตะที่ ไม่ใช่เป็นนักเตะที่เล่นเกมรุกได้ดีโดยธรรมชาติอยู่แล้วครับ เมื่อเขามาเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาแล้วบอลของเจนคล็อปมันอาศัยวิงแบ็กมันอาศัยแบ็กที่เติมเกมรุกขึ้นสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยไอเดียในการเล่นเกมรุกของโจโกเมสก็ต้องยอมรับว่ามันแทบจะเป็นศูนย์เลยนะครับ โอเค บางครั้งมันมีการเปิดบอลดีๆบ้างแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ธรรมชาติของเขา ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานั่นคือธรรมชาติของเขาครับ นั่นก็คือการเล่นเกมรุกไม่ได้นั่นเองครับ เลือกจังหวะแทบจะผิดทุกจังหวะครับ จังหวะไหนควรจ่ายไม่จ่าย จังหวะไหนควรเล่นเร็วไม่เร็ว จังหวะไหนควรเล่นช้าเก็บบอลกับตัวไว้ไม่ทำจังหวะไหนควรพาบอลขึ้นไป จังหวะไหนไม่ควรพาขึ้นไป บางจังหวะม้วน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 พยายามจะลุยไปเองอีก บางจังหวะตัดสินใจยิงไกลทั้งที่มันไม่ใช่หน้าที่ของตัวเองด้วยซ้ำทุกอย่างดูเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดไปหมดเอาละครับบอลมันอาจจะแพ้แหละมันก็คงชี้ได้หมดแล้วว่าตรงไหนมันเป็นแผลเป็นแผลเป็นแผลแต่ว่ามันก็ต้องพูดถึงครับ ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าเป็นเกมที่ต่ำกว่ามาตรฐานของโจโกเมสนะครับ เมื่อคืน อยู่เล่นจนครบ เก้าสิบ นาที แฟนบอลหลายคนบอกว่า เอ๊ะ น่าจะเป็นคนแรกๆด้วยซ้ำครับที่ถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็อย่างที่เห็นนะครับ คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเมื่อคืน อิบราฮิมาโคนาเต้กับเวอร์จิลฟันไดครับ อิบราฮิมาโคนาเต้เมื่อคืนก็ดูผิดพลาดครับ หลายๆจังหวะดูลุกลี้ลุกลนดูร้อนรนไปหมด มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจที่จะพยายามเล่นเกมรับนะครับในช่วงก่อนที่จะเสียประตูเนี่ยแต่ว่าหลังจากเสียประตูจบครึ่งแรกเริ่มครึ่งหลังมาดูมีจังหวะผิดพลาดให้เห็นอยู่บ่อยครั้งครับ จังหวะการตัดสินใจจังหวะเข้าแท็กเกิลจังหวะเข้าตัดบอล ดูไม่ใช่ธรรมชาติของโกนาเต้ที่ดีเท่าไหร่ครับ อย่างที่บอกครับในเมื่อวันที่มัน พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเนี่ยฟอร์มมันก็ตกพร้อมๆกันครับ ซึ่งโกนาเต้ก็เป็นหนึ่งคนในนั้นครับที่ฟอร์มตกแล้วก็ต่ำกว่ามาตรฐานมากๆเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเวอร์จิลฟันไดครับกัปตันทีมพยายามแล้วพยายามอีกครับพยายามที่จะ เป็นผู้นำของทีมพยายามที่จะกระตุ้นลูกทีม แต่ว่าสุดท้ายครับคนเดียวมันก็ไม่ไหวครับถ้าเพื่อนร่วมทีมมันไม่ช่วยเลย ในตำแหน่งอื่นๆไม่ช่วยเลย ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นเกมที่เหนื่อยหนักหนาสาหัสสำหรับเวอร์จิลฟันไดซึ่งเจ้าตัวก็ ก็ไม่ใช่ผลงานที่ดีต้องยอมรับครับ อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือการวางบอลในแนวลึก วางทะแยงของเวอร์จิลฟันไดที่เคยทำได้ดีในจังหวะที่มันไม่สามารถเซตบอลบิวอัพขึ้นไปได้ เมื่อคืนก็ทำได้ไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องชมครับ ต้องชมอตาลันตาเพราะว่าวางหมากมาตัดเกมรุกของลิเวอร์พูลได้จะทุกทิศทุกทางนะครับ แบ็กซ้ายครับคอสตาซิมิกาสคือคนที่ลงสนามมาเป็นตัวจริงเมื่อคืนที่มาที่ผ่านมานะครับ ก็ ไม่แปลกใจครับว่าทำไมถึงกลายเป็นแบ็กซ้ายเบอร์สามของทีมไปแล้วครับ ถ้าแอนดรูโรเบอร์สันไม่ได้ลงก็จะเป็นโจโกเมสสลับมาเล่น ซึ่งเมื่อคืนโจโกเมสไปเล่นแบ็กขวาทำให้เป็นหน้าที่ของคอสตาซิมิกาสแล้วก็ แล้วก็เป็นคนที่ทำผิดพลาดในจังหวะเสียประตูแรกนะในมุมส่วนตัวนะ เพราะว่าเป็นจังหวะที่เขาเนี่ยพยายามจะดันขึ้นมาแล้วก็ไปเข้าบอลพรวดผิดจังหวะสุดท้ายพื้นที่ของตัวเองด้านหลังเปิดครับทำให้เป็นพื้นที่โล่งที่อตาลันตาโจมตีแล้วก็สุดท้ายนำมาซึ่งประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ในช่วงท้ายครึ่งแรก เลยทำให้ทุกอย่างมันมันผิดเพี้ยนมันบิดเบี้ยวไปหมดครับ ช่วงต้นอาจจะดูเหมือนจะดีนะครับ มีความมุทะลุดุดันตามสไตล์ของคอสตาซิมิกาสนะครับ พยายามจะเล่นเกมรุกแต่ว่าหลาย ๆ ครั้งก็หลุดพื้นที่ของตัวเองนะครับ ลงมาเล่นเกมรับไม่ทัน แล้วก็บอลที่เปิดมาจากด้านข้าง ไม่มีประโยชน์เลยครับ จากเท้าของคอสตาซิมิกาสเมื่อคืน นี่คืออีกหนึ่งคนที่ ไม่ได้เรื่องครับเมื่อคืนต้องใช้คำนี้นะครับ ในแดนกลางเมื่อคืนลงสนามมาเป็นตัวจริงเนี่ย ก็มีวาตารุเอนโดนะครับ มีเคอร์ติสโจนแล้วก็อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นี่คือเดอะแบกของทีมนะครับ แต่ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาก็แบกไม่ไหวเหมือนกันครับ ไปแบกทั้งวาตารุเอนโด แบกทั้งเคอร์ติสโจนก็หนักหนาสาหัสเหมือนกัน วาตารุเอนโดเมื่อคืนที่ผ่านมาหลาย ๆ ครั้งหลาย ๆ จังหวะ เอ่อค่อนข้างช้าครับ ถูกแย่งบอลบ้าง ถูกตัด ถูกบี้ ถูกบีบ สุดท้ายก็เล่นไม่ได้ตามที่ตัวเองเอ่อ เคยเคยทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่นี่คืออีกหนึ่งคนที่ฟอร์มต่ำกว่ามาตรฐานครับ ส่วนเคอร์ติสโจนครับในช่วงครึ่งแรกโอเคแหละ หลาย ๆ คนในช่วงครึ่งแรกพอไปวัดไปวาได้ครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ดีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่ว่าเมื่อคืนเคอร์ติสโจนก็ยังเป็นคนที่ ยังไม่ได้กลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดของตัวเองหลังจากหายจากอาการบาดเจ็บกลับมานะครับ เมื่อคืนอย่างที่บอกครับช่วงต้นเหมือนจะดีครับ แต่ว่าสุดท้ายเมื่ออตาลันตา จับจังหวะของลิเวอร์พูลได้แล้ว จับจังหวะของตัวเองได้แล้วเนี่ยเคอร์ติสโจนก็แทบจะไม่มีบทบาทอะไรกับเกมรุกของลิเวอร์พูลสักเท่าไหร่เลยนะครับ มาที่เกมรุกของลิเวอร์พูลนะครับเมื่อคืนออกสตาร์ทด้วยฮาวิเอเลียตนะครับกองหน้าตัวเป้าเป็นดาวิดนุนเยส และก็กองหน้าฝั่งซ้ายเป็นโคดี้กักโปนะครับคนที่หลายๆคน ยี้ที่สุดในสนามครับแต่กลายเป็นว่าอย่างที่บอกครับหลายๆสื่อหลายๆสถิติหลายๆตัวเลขที่ออกมาเขาคือผู้เล่น outfield ที่ฟอร์มดีที่สุดแล้วครับของลิเวอร์พูลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับสถิติส่วนตัวของเขานั่นคือเลี้ยงบอลชนะคู่แข่งห้าครั้งนะครับสร้างสรรค์โอกาสห้าครั้งชนะแท็กเกิลสองครั้งดวลชนะคู่แข่งสิบเอ็ดครั้งแล้วก็เรียกฟาวล์ได้อีกสี่ครั้งนะครับเป็นสถิติที่ดีที่สุดในสนามด้วย โคดี้กักโปครับออกสตาร์ทด้วยตำแหน่งกองหน้าทางฝั่งซ้ายแล้วก็ทำได้ดีครับนี่คืออีกหนึ่งคนที่ ต้องได้รับคำชมครับถึงแม้ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาแทบจะไม่มีใครได้รับคำชมเลยก็ตามมุ่งมั่นครับแล้วก็พยายามครับเหมือนเจ้าตัวก็รู้ว่าช่วงหลังเจ้าตัวฟอร์มไม่ดีครับก็พยายามจะเล่น มีส่วนร่วมกับเกมรุกทุกๆจังหวะครับลงมารับบอลเองลงมาล้วงบอลเองพยายามจะลากเลี้ยงลากตะลุยแล้วก็ทำได้ดีนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาตำแหน่งของเขาที่ดีที่สุดอาจจะเป็นกองหน้าทางฝั่งซ้ายเหมือนที่เขาเคยเล่นให้กับ พี เอส วี Eindhoven นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อคืนนี้ นี่คือหนึ่งคนที่ต้องได้รับคำชมครับพยายามครับพยายามจริงๆถึงแม้ว่าเพื่อนร่วมทีมจะไม่ช่วยอะไรเลยครับแล้วกลายเป็นว่าเกมที่เจ้าตัวทำได้ดีแบบนี้เพื่อนร่วมทีมกับกับทำให้เขาดูแย่ลงไปกับผลงานโดยรวมของทีมไปด้วยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งคนครับฮาวิเอเลียสที่หลายๆคนเชียร์ว่าควรจะลงสนามเป็นตัวจริงได้แล้วนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เป็นตัวสำรองแล้วลงมาแล้วมันทำให้มิติของเกมรุกมันดีขึ้นในทุกๆนัดที่ลงสนามเติมความสดชื่นเติมความคึกคักให้กับเกมแต่กลายเป็นว่านี่คืออีกหนึ่งครั้งที่พอเจ้าตัวลงสนามเป็นตัวจริงแล้วก็เงียบสนิท เงียบกริบนอกจากประตูที่ยิงชนคานแล้วก็แทบจะไม่มีบทบาทอะไรเลยครับโอเคครับมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจแต่ว่าในภาพรวมของทีมมันคงต้องการมากกว่าความมุ่งมั่น เมื่อคืนคืออีกหนึ่งเกมที่พิสูจน์แล้วว่าทำไมฮาวิเอเลียสถึงอาจจะยังเป็นได้เพียงแค่ super sub ของทีมนะครับ ในเกมที่อึดอัดอึดอัดแบบนี้คู่ต่อสู้วางหมากวางแท็กติกมาดีๆในเกมที่ไม่ได้เปิดพื้นที่ให้กับฮาวิเอเลียสได้ได้โลดแล่นมากนักเนี่ยเจ้าตัวก็ดูมีปัญหาพอสมควรนะครับส่วนอีกหนึ่งคน ที่ก็คงต้องยอมรับว่าควรจะเป็นหนึ่งคนที่โดนตำหนิมากๆเลยครับในช่วงหลังนั่นคือดาร์วินนูนเยสครับ โอกาสในครึ่งเวลาแรกมีนะครับแล้วก็มีพอสมควรที่จะเปลี่ยนให้เกมนี้มันเป็นเกมที่ดีของทีมได้ด้วยซ้ำนะครับแต่ ต้องยอมรับว่าช่วงหลังก็ดูจะขาดความมั่นใจไปพอสมควรครับยิงยังไงก็ไม่ได้ยิงยังไงก็ไม่เข้าทำอะไรก็ดูติดติดขัดขัดไปหมดแล้วก็ ต้องยอมรับอีกหนึ่งจุดว่าโอเคครับโคดี้กักโปเป็นกองหน้าที่ผมว่าแฟนลิเวอร์พูลไม่ได้เกลียดนะครับคือรักด้วยซ้ำแต่ว่า ดาร์วินนูนเยสเองอาจจะต้อง ยกระดับตัวเองขึ้นมามากกว่านี้แล้วนะครับเพราะว่าความผิดพลาดของเขาดูแล้วมัน มันบ่อยเกินไปครับกับการเป็นกองหน้า ให้กับทีมระดับลิเวอร์พูลใน ในในทีมที่มันจะต้องลุ้นแชมป์แล้วต้องใช้โอกาสบ้าง แบบไม่เปลืองบ้างในบางแมตช์ในบางนัดอย่างเช่นเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาครับหรือแม้แต่ในพรีเมียร์ลีกเองในบางนัดยอมรับเลยครับผมว่าหลายคนคิดตรงกันถ้าดาร์วินนูนเยสคมๆเนี่ยลิเวอร์พูลอาจจะ นำห่างในตำแหน่งจ่าฝูงมากกว่านี้ก็ได้ครับในหลายๆนัดต้องยอมรับเลยว่าดาร์วินนูนเยส ยังดีไม่พอครับกับการเป็นกองหน้าที่แฟนๆบอลคาดหวังเอาไว้ครับแฟนบอลต้องการมากกว่านี้ครับแล้วก็ ลิเวอร์พูลเองก็ต้องการความเฉียบคมของดาร์วินนูนเยสมากกว่านี้ครับต้องรอติดตามครับว่าจะพัฒนาตัวเองไปได้ไปได้อีกไหมนะครับโอเคมันดีขึ้นแหละซีซั่นนี้ดีขึ้นจากซีซั่นที่แล้วครับแต่ว่าความผิดพลาดในแต่ละนัด มันก็ยังคงชัดเจนอยู่ครับว่าเขาต้องทำได้ดีกว่านี้นะครับนี่คืออีกหนึ่ง จุดที่ที่สามารถนำมาพูดกันได้นำมาตำหนิกันได้นำมาวิเคราะห์วิจารณ์กันได้นะครับก็คือตำแหน่งของดาร์วิน นูเนสนั่นเอง แต่ว่าสุดท้ายครับอย่างที่บอกแพ้ก็แพ้กันเป็นทีมชนะก็ต้องชนะกันเป็นทีมครับเมื่อคืนดีก็บอกว่าดีไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีครับแล้วก็ มันเป็นคำว่าไม่ดีครับเมื่อคืนที่ผ่านมานั่นคือเกมที่แย่ที่สุดเท่าที่ผมดูมาเลยในซีซั่นนี้นะครับ เอ้ยเอาผลแพ้ศูนย์ต่อสามเนี่ย ยากไหมยากแล้วล่ะครับแล้วก็ต้องวัดใจจากไอ้ครอปแล้วว่านัดหน้าจะเอายังไงกับสถานการณ์ของทีมในยูโรปาลีกถามส่วนตัวผมรู้สึกว่า อาจจะต้องทิ้งแล้วครับกับสกอร์ ศูนย์สาม แบบนี้ถ้านัดหน้ายังต้องไปใส่เต็มๆโดยผู้เล่นตัวหลักๆอีกเนี่ยผมว่ามันมีผลกระทบแล้วผมว่ามันมีผลกระทบกับเกมในพรีเมียร์ลีกที่ณตอนนี้มันเตะถี่มากครับสามวันเตะทีสามวันเตะทีแต่ไม่รู้ว่าเจอร์เก้นคล็อปยังไงผมก็คงคิดว่าเจอร์เก้นคล็อปก็คงใส่เต็มที่แหละแต่ว่านักเตะเมื่อลงไปในสนามแล้วเนี่ยมันจะมีห่วงมันจะมีพะวักพะวงไหมซึ่งผมคิดว่าเกมนี้ ก่อนเริ่มเกมนักเตะมีความพะวักพะวงเหมือนกันครับกับสถานการณ์ในในพรีเมียร์ลีกในฟอร์มการเล่นของตัวเองในอะไรต่างๆนานาคือเตะกันมาสามสิบกว่านัดสี่สิบกว่านัดทั้งซีซั่นมันมีความเหนื่อยล้าทั้งในในส่วนของร่างกายทั้งในส่วนของของจิตใจเพราะฉะนั้นมันมีผลกระทบไปหมดซึ่งผมเชื่อว่าเมื่อคืนที่ผ่านมามีผลครับสภาพจิตใจของนักเตะลิเวอร์พูลณตอนนี้ต้องยอมรับว่ามันเหนื่อยล้าเต็มทนแล้วมันส่งผลไปถึงฟอร์มการเล่นเมื่อคืนที่ผ่านมาบางทีอาจจะต้องเลือกครับว่าว่าจะไปถึง ถึงขั้นเอาจริงเอาจังกับนัดที่เหลือไหมกับยูโรปาลีกกับการที่ตามหลังอยู่ ศูนย์สาม ถ้าเอาจริง ก็ต้องใส่ให้เต็มแม็กครับแล้วก็ไปวัดดวงเอาว่าในพรีเมียร์ลีกเราจะมีพละกำลังเหลือพอที่จะบี้กันต่อกับอีกช่วงโค้งสุดท้ายหกนัดเจ็ดนัดที่เหลือนะครับหรือถ้าจะปล่อยก็ต้องปล่อยแล้วครับแล้วไปบี้ไปใส่สุดใส่เต็มกับพรีเมียร์ลีกไปเลย เพื่อนๆคิดยังไงก็ลองส่งกันเข้ามาก็แล้วกันนะครับวันนี้ก็ ก็พร่ำพรรณนากันไปเยอะพอสมควรละ อ่าอดทนหน่อยอดทนหน่อยฮะคือยังไงมันก็มันก็ต้องเชียร์ต่อไปนะทีมไม่ดีก็ก็ต้องทนครับถือว่าช่วงนี้ก็ พักสงกรานต์ไปก่อน เล่นน้ำสงกรานต์กันไปก่อนแก้เครียดกันไปก่อนดับร้อนกันไปก่อนแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้ก็คือวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เตะกันอีกแล้วนะครับเล่นในบ้านเจอคริสตัลพาเลซหวังว่า นักเตะทุกๆคนเจอเก้นคล็อปจะดึงสติตัวเองดึงสติทีมกลับมาให้ได้นะครับอย่าเป๋อย่าหลุดกันละกันครับกับช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้คิดเห็นยังไงกับเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับแล้วเดี๋ยววันอาทิตย์เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะในพูดคุยก่อนเกมพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลพบกับคริสตัลพาเลซวันนี้ลาไปแล้วครับทำใจสบายๆนิ่งๆ move on กันแล้วกันแม่ช่วงหลังปลอบใจตัวเองบ่อยเหลือเกินอ้าวเดี๋ยววันอาทิตย์กลับมาเจอกันใหม่นะครับนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ